โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox Map Murder Mystery 2 กันนั่นเองวู้ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นกับต้นข้าวกันนะเซิร์ฟวีนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในที่ต่อไปนี้ด้วยครับแล้วก็ไปดูกันเลย ต้นข้าวเป็น แต่เป็นคนดีมีวินัยไง หืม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  หืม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  หืมหืมหืม ไอตัว ที่ลับของที่ลับเว้ย มาทุกคนเป็นกำลังใจให้ผม ชนะต้นข้าว โอเคผม ต้นข้าวไม่อยู่ละ เฮ้ยตามหลัง เย่ เราชนะต้นข้าวแล้วโดยชิปล็อกนะครับทุกคน หืม โคตรมัน อ๋อ ต้นข้าวเป็นฆาตกรโคตรตึง ค้าง เอา <laughs> ไอต้นค้างกระโดดค้างด้วยกระโดด เออ ไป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  รับลงดันฟรี ขี้โมเอาแมนชั่น2เอาไม่ทันละ ต้นข้าวเราเบคอนเหมือนกันเลยเราก๊อปเกรดเอกันแค่กางเกงกับหน้าตาไม่เหมือนกันเฮ้ย คนนี้นี่มัน โอ้เดี๋ยวไปต้องไปด่านนี้ ความตายมาเยือนผม โอ้ my gosh ไม่มีที่หนีเอามีอยู่ มาดิ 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 เฮ้ย ยิงแบบเต็มเต็มเป้า หืม เต็มเต็ม ชิปล็อกอันใหญ่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เต็มเต็มคาราเบลเก็บเวลอยากเป็นฆาตกรบ้างอ่ะ เออ เปล่านี่ไม่ได้ทำอะไรนะทุกคน เอานิ้วนี้ นั่งดีกว่า เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่เป็นเกย์ ไม่อยู่แล้ว หนีห้องลับดีกว่า เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้า เอาติดติดติดนี่มา ขอเป็นฆาตกรเถอะอยากเป็นฆาตกร เฮ้ยเราเล่นด่านเดิมมา3 รอบแล้ว อยากเล่นเป็นของเลท่าด้วย ด่านนี้เฉยๆจะสนุก จะเป็นของดีแบบนี้มันก็หวานเจี๊ยบครับ ยิงข้างบน ปืนข้างบนปืนข้างบน มารู้ชอบ อุ้ยอุ้ย เอ้ยเต็มเต็ม เต็มเต็มอีก เต็มเต็มอีก อือหือ ทุกคนนะถ้าต้นเขาแบบคิดว่าเราเล่นโปรนะให้ต้นเขามาดูคลิปนี้เลย ทุกคนเป็นพยานนะทุกคนเป็นพยานได้กันนะว่าผมเล่นธรรมดานะไม่ใช่โปร คลิปนี้มีหลักฐาน นะครับทุกคน เฮ้ยเอาด่านนี้ ด่านนี้ ฐานนี่แหละดีสุด เขาทำอะไรของเขาวะน่ะ กระโดดดองดองเด้งเด้งวัดดี เฮ้ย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  นะผมเริ่มละ อย่าเป็นฆาตกรอีกอ่ะ โอ้โห ตามหลังมาเลย ผมไม่ตายผมก็เป็นศพอ่ะทุกคน เอ้ยไม่โดน เอ้ยเฉียดนิดเดียว โดดขึ้นขึ้นขึ้น อือหือ ศึกนี้ ศึกยังไม่จบจะพึ่งนับศพทหารใช่ไหม วันนี้ผมน่าจะยิงไม่โดนนะครับ เฉียดนิดเดียว เอ้ย หุยเกือบโดน เอ้ย เอ้ย ยิงมั่วไปหนึ่งที อุ้ย โอ้โหชู หุย สเต็ปนินจาเข้าหาง สเต็ปนินจากิ้งจิ้งจอกเข้าหาง ตัวเข้าอยู่ไหนวะ อะแน่อุ้ยอื้อหืออื้อหืออื้อหือ เอ้ยเกือบโดน โอ้โหเกือบตกนะ มันปามีดรัวๆเลย เอ้ย เอ้ยอื้อหือ อื้อหือ อื้อหือศึกนี้อีกนานครับทุกคน เฮ้ย โอ้ โดน โหทุกคนโดน อู้ กว่า จะ โดน โหสเต็ปกันแบบ หลบหลีกซ้ายขวาทุกคนคิดดูดิ ผมรอดได้ไงก่อนไอ้ต้นปามีดมาโคตรเยอะเลยอะ คิดดูดิ เออ เลเวล21แล้วด้วยเราอะ เอ้ยสบายจังเลย มาดูรอบนี้กันหุย โหมดนี้ อันตรายยิ่งกว่าอันตรายสิอะ โหมดนี้ไอ้ต้นเป็นตู้แช่แข็ง อ้าว ไอ้ต้นหลุด อ้าวต้นจอเซิร์ฟเข้ามาใหม่ด้วย พิมพ์คำเดียว ชิบละ ไอ้ต้นหลุด เฮ้ย แล้วเรา นักวิ่ง ไม่มีใช่ไหมนะต้นเนี่ย น่าจะไม่มีทุกคน น้ำแบบ โคตรอันนั้นเลยอะ ไอ้ต้นหลุด ต้นหลุดเฮ้ยมันเข้าจอยเข้าเซิร์ฟใหม่ น่าจะรออีกนานนะครับกว่าเวลาจะหมดนะทุกคน มันบั๊กอ่ะไม่ทำไงนะ ตัดไปตอนไอ้ตาใหม่เลยนะครับทุกคน มันบั๊กนะ มานะครับทุกคนเมื่อกี้นะ ผมรอแล้วรออีกมันก็ยังไม่หมดเวลานะครับ ก็เลยต้องออกเข้าใหม่นะทุกคน มาละ ปัญหาค่อยหาย มาดี เริ่มเกมละ น่าจะศพไม่สวยอ่ะ ไอ้ต้น อ้าวรอดอ้าวรอด จุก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  จะปียอ ชี่โยหวัง กินน้ำแดงแล้วไปกินน้ำส้วง กินน้ำส้วงแล้วไปกินน้ำแดง นั่งนั่งนั่ง เฮ้ยเนียนเว้ย ผมไม่ได้ที่แอบเข้ามาแล้วเนี่ย ก็แบบ นั่งต่อเอ้ยนั่ง นี่แหละ เฮ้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  รอดแล้ว รอดแล้ว นี่คำที่ฝ่ายเร็วๆเดี๋ยวต้นรู้ รอดแล้ว จีปีจีปีรูบี้รูบี้เอ้ยไม่ใช่จีปีจีปีจัปป้าจัปป้ารูบี้รูบี้ลาบาลาบาจัปเปกาเบโลเบโลบีโบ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 จีปีจีปีจัปป้าจัปป้ารูบี้รูบี้ลาบาลาบาจัปเปกาเบโลเบโลเบโบ ดึง ดึง ดึงดึงดึง เรียบร้อยนะครับทุกคนต้นรู้ที่ลับใหม่ในทีวีแล้วนะโอ้โหไม่นะที่ลับเรา <laughs> อยู่ไหนวะ โคตรเนียนนะทุกคน ไม่ใช่ที่ลับด้วยนะถ้าเราแบบเป็นตัวเล็กๆนะทุกคนเนี่ยเราเข้าไปแอบข้างในได้เลยอะ ประเด็นคือฆาตกรไม่ค่ะไม่เจอด้วย อย่ามาตรงนี้คำหาย เอ้ยเสียว อ๋อฉี่จะไหลอย่ามาทางนี้นะ <laughs> ช่วยด้วย ทุกคนผมโดนไล่ ว้า ไม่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  เออที่แอบสุดเจ๋งผม ไม่ไม่ไม่ เออเล่นโป เล่นโป ไอ้ต้น เดี๋ยวนะ ฮาคิ สังเกต ฮาคิสังเกต สารที่แอบแล้วฮาคิสังเกตมาไงวะ อ่าฮ่าไม่แอบแล้วออกล่า ไม่ แอบละ ออกล่า ไม่อยากอยู่นิ่งๆนานนะทุกคน ไม่แอบละออกล่า เชื่อผมทุกคนต้นเขาอยู่ในท่อ ว่าตอนผมเล่นแบบนี้ด้วยกันเนี่ยต้นเขาจะชอบอยู่ในท่อเว้ย นี่ ปิ้ว ปิ้ว อุ้ย ยึบ ไอ้ต้นดักผมเหรอ ไม่มีวันหรอกนะ ที่จะอ้อมเหรอ ถ้าต้นเขาคิดจะอ้อมเนี่ยกับผมเนี่ย สายไปเลยเว้ยเฮ้ย ยิงตรงไหนวะ เฮ้ย ว้าว ว้าว ไม่โดน เฮ้ย เสียวตอนซอยเดี๋ยวที่สุดเสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวตอนซอย รอต้นเขาลงมานะ ดูดิว่าต้นเขายังจะรักชีวิตตัวเองยังลงมาไหม ดึง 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 ดึงดึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน อุ้ย เอาไงดีวะ มีทางเดียวทุกคน ต้องขึ้นไปทางนู้น ไม่ได้แล้ว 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 ต้นเขาแม่ง ความอดทนสูงจังวะ เชื่อผม ต้นเขาต้องระวังหลังแน่ๆ มันไม่ระวังหลังอะ มันลงไปเดี๋ยว จุบ อือหือ อะชัวปุ๊บปุ๊บ อือหือ นี่ จบคลิปนะครับ มานะครับทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้โห ไปแล้วครับทุกคน